เดี๋ยวนี้ชอบแชร์เชิญนะ นอนตื่นแล้วไม่ถ่ายนะ เล่นไปเรื่อย บิดไปบิดมา ไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานค่ะ โอ้ย วันนี้วันอะไรวันจันทร์ หันษาอีกแล้ว ไปเตรียมพร้อมกันนะ ควรจะ ถึงที่ทำงานตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนี้แล้ว ใส่ชุดนี้ยากมาก เป็นชุดที่ต้องให้คนรูดซิปให้ข้างหลังอะถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก เหงื่อแตกเลย วันนี้ฝน ไม่ลงเม็ดตอนเดินทาง ก็เปิดหน้าต่างได้ สดชื่น ทำงานค่ะ วันจันทร์หรรษา ขับรถเก่ง ขับรถมาทำงานทุกวัน เนี่ย ชุดนี้มันเป็นชุดที่บ่งบอกได้ว่า อ้วนแล้วนะ ลดน้ำหนักได้ละ แน่นไปหมด เดี๋ยวจอดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ สเควป โอเค วันจันทร์หรรษา อันนี้อะไรมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน ตุนของกินมาแล้ว อย่างเยอะในตู้เย็นอีกสอง นักตุน นักตุน เราจะไม่อดไปด้วยกัน เป็นลักษณะนิสัยอะนะ บ่นอะไรเนี่ย ทำงานละ ถึงออฟฟิศแล้ว วันนี้จะมากินแบบอบ อันนี้สีส้มดูเนยแตกนี่ เดี๋ยวจะลองชิมดู หอมมาก หอม มันไม่ได้กรอบแบบที่คิดอะ มันก็นุ่มๆหนึบๆ เมื่อวานมันจะนุ่มเหมือนบัตเตอร์เค้กแต่วันนี้มันหนึบๆด้วย ไม่ได้กรอบ หอม มันๆ อร่อย เหมือนวันนี้จะให้เก้านะ มากกว่าเมื่อวานวันนี้เหมือนอร่อยกว่า อบร้อนเหมือนอร่อยกว่ากินเย็นอะ ในส่วนตัวนะ กินก่อน ภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้ว เห็นไหม เต็มขาเลย คันเต็มเลยเนี่ย อดทน กลับบ้านแล้วค่อยไปกินยานอน ทำงานก่อนนะ จันทร์หรรษา ทำงานกันจนตอนนี้ห้าโมงครึ่งส่งงานไปให้คนอื่นเขาจะด่า น้องยังนั่งประชุมอยู่เลยเห็นไหม สงสารเอ็นดูมาก แต่ตอนนี้เอกสารทั้งหมด เรียบร้อยแล้วค่ะ ยี่สิบสองคน ยังขาดเอกสารแค่บางคน แต่ รวมๆเสร็จแล้ว ตรงนู้นเสร็จแล้วตามหมดแล้ว ไม่ค้างแล้ว ดีใจมาก เดี๋ยว พักก่อนวันนี้แค่นี้ พรุ่งนี้มาต่อใหม่ ถึงบ้านแล้วสัญญากับน้องแล้วว่าจะมาทำความสะอาดบ่อ ก็ต้องมาทำให้ แต่ประเด็นคือแม่งเป็นหลุม ล้วงก่อน อะไรเนี่ย อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ เดี๋ยวทำก่อนนะ เดี๋ยวเลอะ เราต้องรีแลกซ์สมองด้วยการไปเยี่ยมน้องๆ มีน้ำบัวกระเด็นเข้าลูกตา ขอ how to ไม่ให้นกมาทำรังที่บ้านหน่อยสิ ทำไงดี บอกว่าเป็นภูมิแพ้ลมพิษขึ้นเก่ง ก็จะมาทำกันอยู่นั่นแหละ ก็ทำความสะอาดทุกวัน ก็มากันทุกวัน แต่เช้ามาก็มาอีก รีแลกซ์สมองด้วยการ มาเที่ยวกับต้นไม้ต้นไม้ เคลียร์บ้านแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยลงไปทำกับข้าว ทำกับข้าวก็เป็นวิธีเป็นขั้นตอนการรีแลกซ์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเยอะ หน่อย แล้วก็เหนื่อย เก็บกวาดเก็บล้าง ถ้ามันถ้าเราเหนื่อยมากๆเราก็ จะไม่อยากเก็บไง โอ้ ลืมไม่ได้เอาขวด เนี่ยเราแอบเล็งเห็นว่าน้องกอดกัน อาจจะเป็นลม มองจากข้างล่างแล้วเห็นเหมือน มันติดเบียดกัน ก็เลยต้องขึ้นมา ขยายให้หน่อย หุ้ยโตแล้วเนี่ย ยาวแล้วเนี่ย ลีไม่โตสักทีอ่ะ ได้ยินเสียงอะไรปะ อาจจะเป็นจิ้งจกกระโดดลงมา หรืออะไรสักอย่าง แต่เราไม่ได้กลัวจิ้งจก หลอกผิดคนแล้วจ้ะ คือแบบ ข้างล่างมันดูเบียดกันอะ เนี่ยตรงเนี้ยเบียดกันไปหมดเลย ขยับไปเลย อึดอัด จะมาเหลืองทำไมเนี่ย อ๋อซอเหรอ ไม่รู้ยังไงต่อนะแต่ก็ขยายแล้วนะ ไม่เห็นจากข้างล่าง จากตอนตอนนี้ก็ดูห่างกันแล้วนะ ไม่รู้จะพัดเข้ามาอีกไหม เดี๋ยวใส่น้ำให้หน่อยสิ ทำไมเหลืองๆ เดี๋ยวว่ากัน เตรียมอาหารค่ะ ทำครัว ขอเตรียมก่อน เสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะดูอะไรเพลินๆก่อนนะคะ รู้สึกเงียบเหงา เตรียมเรียบร้อยลงหม้อแล้วด้วย ทำไมหมูพูนขนาดนั้นใช่ไหม ดูเหมือนชาบูหรือเปล่า ไม่บอก เดี๋ยวรอดูตอนจบ นี่ค่ะ นี่คือเมนูของเรา ผักกาดดอง แต่เราไม่มีกระดูกหมู ซี่โครงหมูเราเลยใช้หมูสามชั้น <laughs> กำลังผุดๆเลย พอละ กินละ สำหรับวันนี้แค่นี้พอ แล้วอาบน้ำมันก็นอน พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ